เราจะเป็นผู้ผลิตแล้วครับ วันนี้เราจะเป็นผู้ส่งสาร คือตอนเนี้ยในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 2 ฝั่ง นะฮะหนึ่งคือผู้ผลิต 2 คือผู้เสพ คือผมไม่ได้หมายถึงเอเย่นนะฮะผู้ผลิตนี่หมายถึงผู้ผลิตสื่อนะครับผู้ผลิตสื่อออกมาแล้วมีผู้เสพคือเป็นอย่างพวกเรานี่แหละเสพสื่อ แต่วันนี้เราจะเป็นฝั่งที่ 3 คือทั้งผลิตและเสพด้วยนะครับคือโทษมันจะหนักขึ้นไม่ใช่นะฮะคือเราจะผลิตสื่อแล้วเราจะเสพสื่อด้วยทำไมถึงให้เสพสื่อ เพราะว่าให้เราได้ดูของคนอื่นเยอะๆนะครับยิ่งดูเยอะยิ่งมีไอเดียสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นผู้ส่งสารเพื่อนำเนื้อหาต่างๆ ไปถึงผู้รับสารคือประชาชนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะสื่อสารไปยังสื่อไหนครับ สื่อที่ผมจะ แนะนำและบอกว่าเราควรจะต้องมุ่งไปเลยคือ TikTok ครับ ท่านใด เอาไว้ท่านใดมีแอปพลิเคชัน TikTok ในโทรศัพท์มือถือขออนุญาตยกมือหน่อยได้ไหมฮะ อ๋อ ท่านใดไม่มีครับ ยกมือหน่อยครับ ไม่มีอ๋อหนึ่ง โอเค ก็ถือว่าเดี๋ยวมีนะฮะเดี๋ยวเราไปโหลดทำไมถึงพามาทำ TikTok เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเลยครับ โอกาสที่เราจะเอาคอนเทนต์เอาสื่อเราเนี่ยไปถึงสายตาประชาชนเนี่ยมันมากกว่า ตอนนี้โอเคแหละ คนติดตาม Facebook คนมี Facebook เนี่ยประมาณ 50 กว่าล้านนะ55 56 ล้านแหละเยอะสุด แต่ TikTok ตอนนี้ก็ประมาณ 44-45 ล้าน user หรือผู้ใช้งานแล้ว แต่วิดีโอคอนเทนต์ที่มันจะเข้าถึงคนได้เร็วที่สุดคือวิดีโอสั้นใน TikTok ครับ เราจะทำวิดีโอสั้นกัน สั้นเนี่ยสั้นประมาณไหนฮะท่านคิดว่าสั้นประมาณไหน สั้นมันก็อยู่ประมาณสัก 45 วิ 1 นาทีหรือนาทีครึ่ง อันนี้ยังอยู่ในระยะสั้นนะครับ แต่ถ้านาทีครึ่งขึ้นไป อันนี้ก็จะเริ่มเป็นวิดีโอที่อยู่ในระยะกลางแล้วนะครับ1นาทีครึ่งถึง3นาที อันนี้ก็จะระยะกลาง แต่ถ้า 3 นาที 5 นาที 10 นาทีขึ้นไป อันนั้นก็จะเป็นวิดีโอยาวแล้ว อันนั้นจะเข้ามาอยู่ใน YouTube จะเหมาะกว่า แต่ทุกวันนี้ต้องยอมรับครับพฤติกรรมของคนในโลกโซเชียลที่เสพสื่อสมาธิสั้นลง ถูกไหมฮะ ไม่พอใจปัดทิ้ง ไม่พอใจปัดทิ้งนะฮะ อันไหนไม่น่าสนใจปัดเลื่อนทิ้งเลื่อนทิ้งเลย อันไหนที่น่าสนใจดูสักแป๊บหนึ่ง ดูสักแป๊บหนึ่งพอเริ่มเมอๆแล้วปัดทิ้งนะครับ เริ่มไม่น่าดูก็ปัดทิ้งเนี่ยคือพฤติกรรมการใช้โซเชียลของคนทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำวิดีโอแนวตั้งกันถามว่าแนวตั้งเป็นยังไงฮะ สุภาพบุรุษจะคุ้นๆนะครับว่าแนวตั้งเป็นไง นะฮะนี่ฮะแนวตั้งคือการถ่ายแบบนี้ นี่คือแนวตั้ง แต่ถ้าเราถ่ายแบบนี้คือแนวนอน เวลาเราดู YouTube เราจะดูแบบนี้ครับ เมื่อก่อนนะเราจะดูแนวนอนแบบนี้ แต่ทุกวันนี้เขาวิจัยมาแล้วฮะว่าวิดีโอแนวตั้งส่งผลต่อความน่าสนใจของคนมากกว่า เพราะมันดูใกล้ชิดมันดูเต็มจอกว่า เพราะธรรมชาติของมนุษย์จะดูจอแบบนี้ถูกไหมฮะ อันนี้คือวิดีโอแนวตั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำแนวตั้งเพื่อลง TikTok กัน นะครับ และความแตกต่างของ TikTok กับ YouTube กับ Facebook คือ TikTok เราไม่รู้ว่าเราจะดูอะไร แต่แค่เปิดเข้าไปมันก็น่าดูละ เพราะมันจะเสิร์ฟสิ่งที่น่าสนใจเข้ามา เสิร์ฟตลกเข้ามา เสิร์ฟตลกเข้ามาทั้ง3คลิป ปัดขึ้นไปปุ๊บ เสิร์ฟฟุตบอลเข้ามาแมนยูลิเวอร์พูลไฮไลท์เมสซี่โรนัลโดเข้ามาสัก2คลิป ปัดต่อไปอ่ะผู้หญิงเต้นเซ็กซี่ สวยงามตึ้ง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 ท่าลิซ่าอะไรเข้ามาเห็นไหมฮะปัดต่อไปปุ๊บจระเข้กินกวางกินกวางในแม่น้ำลุ่มน้ำอเมซอน เสือชีต้ากำลังล่าไล่ล่าฮิปโปอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยฮะมันเลยน่าสนใจแต่ถ้าเอาไป YouTube เป็นไงฮะต้องถามตัวเองก่อนว่าฉันอยากดูอะไร ถูกไหมเราถึงจะกดค้นหา เช่นอยากดูข่าวการเมือง อยากดูกีฬา อยากดูข่าวเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าถึงสื่อที่เราทำเนี่ยมันจึงสูงกว่านั่นคือ TikTok นะครับอ่ะง่ายๆแบบนี้อ่ะผมจะไปเร็วนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการทำสื่อ TikTok ครับวันนี้เราจะมาฝึกทำให้มันสั้น สนุกโดนใจและไม่ตกยุคครับ ไม่ตกยุคฮะนี่คือคอนเซปต์เราในวันนี้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะฉันไม่ใช่คนตลก ฉันไม่ได้เป็นคนเฮฮาวาไรตี้ขนาดนั้น แล้วมันจะสนุกได้ยังไง เดี๋ยวผมมีเทคนิคให้แบบละเอียดเลยฮะวันนี้ถ้าท่านทำได้แน่นอน